สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับพบกันอีกครั้งนะครับกับครูคิมในวิชานาฏศิลป์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องการแสดงพื้นเมืองนะครับ เอาละครับครูจะมาสรุปของอาทิตย์ที่แล้วให้ฟังนะครับเรื่องของการรำนะครับ รำเนี่ยหมายถึงการแสดงที่เป็นการรำเดี่ยวรำคู่ หรือว่ารำหมู่มีทั้งการรำเป็นชุดๆนะครับและการรำที่นำมาจากการแสดงที่เป็นเรื่องราวโดยจะมีลักษณะการรำที่มีรูปแบบที่เป็นมาตรฐานและการรำที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่นะครับรำเดี่ยวก็คือการรำที่มีผู้แสดงรำเพียงคนเดียว นะครับรำคู่ก็เป็น การรำที่มีผู้แสดง2คนนะครับแบ่งออกเป็นรำอาวุธนะครับเช่นรำดาบรำกระบี่กระบองรำทวนรำกิจ รำคู่มีลักษณะ ท่าไล่รำในความหมายต่างๆบางครั้งอาจมีบทร้องสอดแทรกด้วยนะครับ เช่นรำแม่บทรำอวยพร เป็นรำคู่ที่ใช้ผู้แสดงกี่คนครับแน่นอนครับ2คนนะครับ รำอวยพรนะครับจะมี2คน รจนาเสียงพวงมาลัยนะครับเป็นการรำคู่เป็นชุด เป็นตอนมีอยู่ในการแสดงละครนอกเรื่อง สังทองหนุมานจับนางเบญจกาย เป็นการรำคู่เป็นชุดเป็นตอนมีอยู่ในการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์นะครับ รำหมู่นะครับเป็นการแสดงที่มีผู้แสดงมากกว่า2คน เน้นที่ความสวยงามของท่ารำและความพร้อมเพรียงนะครับเช่น รำวงมาตรฐานนะครับรำพัดรำกองยาวรำโคม รำวงมาตรฐานนะครับแบบนี้นะครับ รำกองยาว การแสดงพื้นเมืองนะครับการแสดงพื้นเมืองเนี่ยก็มีรูปแบบลักษณะ การแสดงที่แตกต่างกันไปนะครับตามวิถีชีวิตของแต่ละภูมิภาคแบ่งออกเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ โดยเป็นการแสดงที่สะท้อนให้เห็นความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นนะครับ การแสดงพื้นเมืองในแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีทั้งการแสดงที่เป็นเรื่องราวนะครับการแสดงออกด้วยการไล่ลำและการแสดงเป็นขบวนแห่มีทั้งการลำเดี่ยวลำคู่ลำหมู่ หรือเป็นการร้องรำทำเพลงโต้ตอบเกี่ยวพาราสีกันนะครับเช่นการแสดงฟ้อนเล็บของภาคเหนือนะครับ การแสดงระบำชาวนาของภาคกลางนะครับสรุปง่ายๆ ตัวอย่างการแสดงพื้นเมืองภาคต่างๆนะครับเห็นไหมครับ การแต่งกายนะครับสวยงาม อันนี้เป็นฟ้อนเล็บ เป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคเหนือนั่นเองนะครับ ระบำชาวนานะครับเป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคกลางนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นการเซิ้งกระติบข้าวเป็นการแสดงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ระบำตาลีกีปัด เป็นการแสดงพื้นเมืองภาคใต้นะครับ ต่อมานะครับเฉลยการบ้านหน้าที่56และ57นะครับ นักเรียนรู้จักนาฏศิลป์ไทยอะไรบ้างครับ ก็มีละครกับลำนะครับ ในหน้าที่56ต่อมานะครับหน้า57ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ชื่อการแสดงนาฏศิลป์ไทย และประเภทของการแสดงนาฏศิลป์ไทยให้ถูกต้องสัมพันธ์กันนะครับ 1.1 ฟ้อนเล็บฟ้อนสาวไหมแน่นอนครับต้องคู่กับโยงไปหาฟ้อนนะครับ 1.2 ไกรทองขุนช้างขุนแผนก็คือละคร รามเกียรติ์ โขนนะครับระบำดอกบัวระบำเทพบันเทิงก็คือระบำต่อมานะครับมโนราบูชายันฉุยฉายก็คือ การรำนั่นเองนะครับ เก่งมากเลยครับสำหรับคนที่ถูกทุกข้อนะครับในหน้าที่57ต่อมานะครับการบ้านหน้าที่58และ59นะครับ หน้า58นะครับให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมนะครับ หน้าข้อความที่ถูกต้องและเขียนเครื่องหมายผิด ลงในวงกลมหน้าข้อความ ที่ไม่ถูกต้องนะครับ 2.1 ระบำเป็นการแสดงที่ไม่เน้นเรื่องราวเน้นความสวยงามพร้อมเพรียงถูกไหมครับถูกนะครับ ฟ้อนนะครับเป็นศิลปะการแสดงของภาคเหนือและภาคกลางผิดนะครับ ต่อมาครับ 2.3 2.4 2.5 นักเรียนต้องไปทำเองนะครับ ต่อมาข้อ 3 ให้นักเรียนเขียนชื่อการแสดงนาฏศิลป์ไทยที่ชื่นชอบ 1 การแสดงนะครับ พร้อมทั้งบอกเหตุผลที่ชอบการแสดงนั้น การแสดงนาฏศิลป์ไทยที่ชื่นชอบคืออะไรครับ ของครูก็จะเป็นโขนนะครับ เหตุผลที่ชอบเพราะมีท่ารำและเครื่องแต่งกายที่สวยงามนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้คือในหน้า 58 หน้าที่ 59 นะครับ ให้นักเรียนสังเกตภาพและเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะครับ 4.1 คนที่นั่งชมการแสดงมีการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างไรครับ เห็นไหมครับ มีคนคุยกันนะครับ ก็คือนั่งคุยกันขณะชมการแสดงนะครับ ไม่เหมาะสมนะครับ 4.2 นะครับ นักเรียนต้องไปทำเองนะครับ ทั้งหมดนี้ในหน้าที่ 59 สรุปนะครับ เรื่องของการแสดงพื้นเมืองนะครับ การแสดงพื้นเมืองเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ในแต่ละภูมิภาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะครับ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือว่าเป็นการสะท้อนความเป็นอยู่นะครับ ชีวิตและความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นนั้นๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ